25,900 ใช่ป่าวะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยนี้พี่ซ้อมตั้งนานแล้วรอคนถ่ายเออ
เลยเหรอฮะ
นี่เดี๋ยวมาดูว่าได้โอ้เอา
ว้า
นี่การ์ดจอสวยป่ะ
สวยมาก
แค่กล่องก็สวยแล้วเนี่ย RTX 4060 8 GB จาก Inno3D เป็นตัว White Edition สีขาว ตัวนี้แพงกว่าสีดำ500 แต่ว่าตัวนี้เราจัดพิเศษก็คือไม่ต้องเพิ่มในราคาปกติเลยที่จัดโปรโมชั่นไว้ 25,900 กับ CPU ตัวนี้ นี่เอายังเหลืออยู่เป็น i5 12 400 F6 Core 12 thread ก็จะเป็นอีกหนึ่งโปรโมชั่นคู่นี้ที่ขายดีมากๆ เพราะว่ามันเป็นสเปคที่เรียกได้ว่า แรงมากในงบประมาณ 25,000 คือน่าจะเป็นตัวที่คุ้มที่สุดแล้วอ่ะแล้วก็มีแรม 16 GB DDR4 bus 3200 มี Storage ที่จัดไว้ในโปรโมชั่น 512 GB NVMe นะครับ เป็นตัว M.2 จาก Hiesemi Read Speed อยู่ที่ 3,500 ปกติก็คือมันจะได้แค่ 256 GB ที่เขาจัดกันไว้ใช่ป่ะ ตัวนี้เราใส่ให้เป็น 512 GB ให้เลยมันคือ